สกิดข่าวเก้าเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
เรื่องราวดราม่าหนักมากของอินฟลูเชฟกระทะฮ้าง หรือชื่อจริงนายสมบูรณ์วรรณวงศ์ถือเป็นบทเรียนชีวิตครั้งใหญ่ของเจ้าตัว ชีวิตกำลังเป็นกราฟขาขึ้นอยู่ดีๆ แต่เชฟกระทะฮ้างก็กดปุ่มทำลายตัวเอง เพราะความลืมตัวล้วนๆ จากการอัดคลิปด่าไปถึงผู้บริหารค่ายมือถือซัมซุง เหตุเพราะตัวเองขอซื้อเงินผ่อนไม่ได้ เพราะติดเครดิตบูโร มีการทำหน้าขึงขัง ยกนิ้วชี้ด่าดุดันสื่อในทันทีว่า คนดังกำลังโดนขัดใจนะ กลายเป็นจุดพลิกผันอย่างแรง เพราะชาวเน็ตงงกับตรรกะของเชฟกระทะฮ้าง การติดเครดิตบูโรไปเกี่ยวอะไรกับซัมซุง แล้วก็ตั้งคำถามต่อมา ไหนว่ารวยเป็นล้านจากการทำคอนเทนต์ แล้วทำไมต้องมาขอผ่อนมือถือ อีกทั้งลีลาของเชฟที่ใช้วิธีถ่ายคลิปด่าคนอื่นอย่างไร้เหตุผล ก็คืออาการของวัวลืมตีน แบบว่ากูดังแล้ว กูจะปั่นผู้ติดตามให้ถล่มซัมซุงให้ยับยังไงก็ได้ ก่อนมีปัญหาเรื่องผ่อนมือถือแค่ไม่กี่วัน เชฟกระทะฮ้างก็เคยทำตัวเองมาแล้วรอบหนึ่ง ด้วยการโวยวายเรื่องต้องไปเสียภาษี เหมือนไม่เต็มใจเสียภาษี โพสต์แนวดราม่าว่า สมัยตัวเองยังยากจน ไม่เห็นใครสนใจ ไปอยู่ที่ไหนมา ชาวเน็ตที่ร้องเอะเอะซ้ำๆ เลยแห่มาขุดลึกตัวตนของเชฟกระทะฮ้าง จนเจอสตอรี่โกหกเยอะแยะไปหมด ที่เคยอ้างว่าเป็นเชฟโรงแรม เงินเดือน แปดหมื่น เคยโกอินเตอร์ไปทำงานประเทศนั้นประเทศนี้ ล้วนแต่เชื่อไม่ได้ โดยเฉพาะรูปถ่ายเดียวกัน แต่ดันระบุประเทศไม่ตรงกัน เป็นหลักฐานที่รัดคอเชฟกระทะฮ้างจนดิ้นไม่หลุด ที่แท้อินฟลูคนนี้ก็เข้าข่ายลวงโลก พยายามสร้างสตอรี่ปั่นตัวเองให้โด่งดัง ในช่วงเวลาที่คอนเทนต์ของตัวยังแทบไม่มีคนดู แต่พอดังเปี้ยงปราง แล้วมาโดนจับโป๊สตอรี่สตอเบอแหลในอดีต เชฟกระทะฮ้างก็เลยเสียผู้เสียคน โดนสังคมกระหน่ำด่าจมธรณี ทั้งที่ลำพังคอนเทนต์ของเชฟกระทะฮ้างนั้น ของมันดีอยู่แล้ว มีความน่ารักน่าติดตาม ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องสร้างเรื่องเพื่อผลักดันตัวเอง แล้วยังเป็นตัวอย่างอันดีของความมุมานะทุ่มเท บนถนนสายครีเอเตอร์ แม้ช่วงแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยอดผู้วิวจะแค่หลักสิบ แต่การก้มหน้าก้มตาทำคอนเทนต์อย่างไม่ย่อท้อ ก็นำมาสู่ยอดวิวระดับล้านในที่สุด เรื่องราวดราม่าของเชฟกระทะฮ้าง นับว่าคล้ายคลึงกับคนโน้นคนนี้ อย่างอาการรวยแล้วกร่าง ก็ดูจะคล้ายลุงพลบ้านกกอกอยู่ครามครัน เพราะตอนลุงพลจนกับลุงพลตอนรวย สีหน้าแววตาคำพูดคำจาไม่เหมือนกัน หรือการสร้างประวัติชีวิตตัวเองให้ดูหวือหวา ก็ไปคล้ายกับอดีตนักร้องสาวอย่างนาธานโอมาน ผู้ทำให้ชื่อของตัวเอง กลายเป็นคำแสลงไปเลย คือคำว่านาธานเท่ากับโกหก นาธานโอมานเล่าประวัติตัวเองผ่านสื่อ ว่าเป็นเด็กที่เกิดเชิงเขาหิมาลัย เป็นลูกครึ่งเนปาลโอมาน พูดได้ถึงห้าภาษา กล้าประกาศว่าได้ไปแสดงหนังฮอลลีวูดร่วมกับพระเอกตัวท็อปอย่างบรูซวิลลิสในหนังเรื่อง The Prince of Red Shoe เล่นเอาคนชื่นชมในความสามารถของเด็กไทยไปไกลระดับโลกที่ไหนได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่นาธานเอ่ยอ้างถึงล้วนแต่เป็นเรื่องโกหกล้วนๆช่วงปลายชีวิตเขาก็วนเวียนอยู่กับคดีความต้มตุ๋นคนไปทั่วกระทั่งลาโลกไปเพราะโรคภัยทิ้งไว้แต่คำแสลงระดับตำนานซึ่งก็มีคนเอาคำว่านาธานมาฟาดใส่เชฟกระทะฮ้างในคราวนี้ด้วยหากย้อนไปไกลกว่านั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยังมีเรื่องของแท็กซี่ลวงโลกนายสมพงษ์เลือดทหารอ้างว่าเก็บเงินนับสิบล้านคืนให้ผู้โดยสารชาวต่างชาติสมัยนั้นคนชี้นำสังคมคือสื่อหนังสือพิมพ์ทีวีและวิทยุไม่ใช่สื่อโซเชียลมีเดียอย่างทุกวันนี้เมื่อสื่อหลักทั้งหลายพลาดท่าหลงเชื่อสตอรี่ของนายสมพงษ์เลือดทหารเขาเลยถูกปั้นจนกลายเป็นฮีโร่ของคนไทยทั้งชาติในฐานะคนดีตัวอย่างแต่สุดท้ายแท็กซี่ฮีโร่ก็ถูกสื่อที่มีสติจับโป๊ะได้ว่าไม่มีเหตุการณ์เก็บเงินผู้โดยสารใดๆทั้งสิ้นเป็นแค่การสร้างเรื่องมาแหกตาคนล้วนๆนายสมพงษ์เลือดทหารถูกกระชากลงจากสวรรค์ลวงส่งไปชดใช้กรรมในคุกเลยทีเดียว
เจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เมื่อตอนเจ้าไปเจ้าก็ไปมือเปล่าเช่นกัน ชื่อเสียงหยดลาบหาบเอาไปไม่ได้สักอัน แล้วใหญ่ยื้อแย่งแข่งขันกอบโกยกันฆ่าฟันตัดรอน เงินทองตามส่งแค่โรงพยาบาล ญาติมิตรวงวานลูกหลานส่งแค่เชิงตะกอน จะมีใครเล่า อยู่กับเรานอนเฝ้ากองฟอนวางดอกไม้จันทร์แล้วจรกลับไปนอนบ้านใครบ้านมัน ใหญ่ขับฟ้า แต่ยังเล็กกว่าฟ้าลง ตึกโตโอโถงสุดท้ายนอนลงเหมือนกัน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีวัน ชีวิตหลังความตายนั้น นรกสวรรค์ยังรอ บาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตาย เงินทองมากมายคนเอาไปไม่ได้หรอกนอ ร่างนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอ ตราสังมัดแขนผูกคอไฟไหม้หงิกงอเป็นเท่า ผุยพง ใหญ่ขับฟ้า แต่ยังเล็กกว่าฟ้าลง ตึกโตโอโถง สุดท้ายนอนลงเหมือนกัน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีวัน ชีวิตหลังความตายนั้น นรกสวรรค์ยังรอ บาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตาย เงินทองมากมายคนเอาไปไม่ได้หรอกนอ ร่างนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอ ตราสังมัดแขนผูกคอไฟไหม้หงิกงอ เป็นเท่าผุยผง